ความสำคัญของกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเราจัดเทศกาลท่องเที่ยวสร้างสรรค์หลงวัดเนี่ยเพื่อ สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวบนหาดเราะในเชิงสร้างสรรค์นะครับ พาผู้คนยุคใหม่ยุคปัจจุบันเนี่ยมาเที่ยววัดวัดมี location ที่สวยงามส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงสร้างสรรค์และก็ปลอดเหล้าเนาะ
เน้นพื้นที่ปลอดแอลกอฮอล์ปลอดสารเสพติดนะคะ แล้วก็เน้นพื้นที่ให้กับเยาวชนเป็นหลักนะคะ ก็ดนตรีก็จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นหลักในการสร้างพื้นที่ของ วัดเราะเป็นหลักนะคะ
ก็ปกติเราทำงานก็พยายามบูรณาการศาสนาวัฒนธรรมและผู้คนที่เวียนมาในวันนี้ที่มาช่วยงานในหลงวัดเนี่ยก็คือคนที่เคยมาเที่ยวงานหลงวัดมาทำงานกับมาทำงานกับกิจกรรมบนวัดเราะเนาะแล้วก็มา
ถ้าที่พบเจอวันนี้ก็มีหลากหลายทุกช่วงวัยนะคะ ตั้งแต่วัยนิดๆจนว่าเป็นวัยโตวัยชราวัยทุกเพศทุกวัยเลยที่เรา มาสัมผัสนะวันนี้ค่ะ
ครับ
ก็เป็นกลิ่นไอของที่ทำให้ได้รู้จักพื้นที่ แห่งนี้ได้มากขึ้นนะคะ
ครับแล้วก็หลงวัดวันนี้ก็คงจะเป็นโจทย์ที่เราได้ตอบคำถามในชุมชนว่า
ชุมชนได้อะไร
หลงวัด ทำอะไรให้ชุมชนชุมชนได้อะไรจากกิจกรรมครั้งนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกท่าน ส่งเสริมนะครับกิจกรรมดีๆของเยาวชนไม่ว่าตรงนี้หรือที่ไหนนะครับกิจกรรมหลงวัดอยากจะเป็นต้นแบบให้เยาวชนยุคใหม่ได้มาสร้างสรรค์
ได้
นะครับ
มาสร้างสรรค์ได้สัมผัสในพื้นที่แล้วก็ไปต่อยอดในสิ่งที่พื้นที่แห่งนี้ต่อไปนะคะ
ครับเพราะในฐานะพี่เล็กที่ดูแลเรื่องด้านกฎหมายของเด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับก็มีความสำคัญไหมฮะในเรื่องที่เราทำพวกนี้
มีความสำคัญค่ะก็จะได้ พื้นสิทธิพื้นฐานของเยาวชนนะคะก็ทุกคนมีการที่จะออกแบบตัวเองหรือว่าสร้างสรรค์ ในความเป็นคุณค่าของตัวเองออกมา ในทุกพื้นที่ได้ค่ะตรงนั้นต้องไม่จำกัดสิทธิ์ของเขาค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะครับการทำงานสร้างสรรค์สิ่งที่เราทิ้งไม่ได้ก็คือ nature ของชุมชนนะครับการเป็นไปของศาสนาวัฒนธรรมและก็ท้องถิ่น
ก็คือต้องบูรณาการไปพร้อมกับพื้นที่เป็นหลักค่ะ
ครับก็จะทำให้ชุมชนอยู่ได้ภายใต้คำว่าบวรนะครับหลงวัดก็คือเป็นการคลี่คลายคำตอบของคำว่าบวรชุมชนพึ่งพาของแคมป์วัดเลาะที่ทำมายาวนาน 3-4 ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับสวัสดีครับผมอาดัมแอนซัน วันนี้เรามีโอกาสได้มาเล่นคอนเสิร์ต เป็นแคมป์ของวัดเลาะ ชื่องานว่า หลงวัด หลงวัดเนี่ยพ่อ ให้คำนิยามว่าหลงวัดก็คือ เรารักสถานบ้านเกิดรักสถานที่นี่คือหลง โลภโกรธหลงในความรู้สึกว่าวันนี้พ่อเชื่อว่าสถานที่นี่สถานที่บำบัดจิตใจของมนุษย์หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของชายทะเล บรรยากาศของความร่มรื่นของในวัดวาอาราม
สิ่งแรกเลยก็คือคอนเซปต์ของงาน มันชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้วคำว่าหลงวัดเรามี กิจกรรมดนตรี แล้วก็ ศิลปะ แล้วก็งานคราฟต์ต่างๆในวันนี้ ก็ชัดเจนอยู่แล้วแล้วก็ความรู้สึก ที่ได้มาในวันนี้เป็นครั้งแรกของเราแล้วเรารู้สึกว่ามันประทับใจในทุกๆอย่างเลยแบบมันอบอุ่นทั้งผู้ฟังหรือเราเองที่เราได้ไปเล่นทุกคนก็แบบตั้งใจที่จะฟังตั้งใจที่จะแบบมาเสพงานดนตรีกันมาเสพงานศิลปะในงานนี้ที่ทางทีมงานเขาได้ตั้งใจจัดกันในวันนี้อยากให้มันมีสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็อยากสนับสนุนให้ได้มีสิ่งนี้ไปอีกนานๆเลยในที่สถานที่แห่งนี้ด้วยครับถ้ายาวๆเลยจริงๆก็คือว่าพ่อทำ
ใช่
โปรเจกต์ที่ชื่ออดัมไว้อยู่แล้วครับตั้งแต่สมัยผมยังเด็กๆอยู่พ่อทำอัลบั้มไว้แล้วก็ได้มีเพลงที่ชื่อว่าเพลงลูกใครแล้วก็ให้ผมไปร้องตั้งแต่ตอนป.1 อันนั้นคือจุดเริ่มต้นพ่อก็ทำอัลบั้มเดี่ยวมาก่อนแล้วพอหลังจากนั้นผ่านไปประมาณ20ปีเนาะ20 ปีผมจากที่ไปเรียนอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านจุดเริ่มต้นของอดัมแอนด์ซันครั้งนี้ก็คือว่าการที่ผมได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็หาอะไรทำกับพ่อชวนพ่อถ่ายคลิป
ใช่
cover ถ่ายคลิปเพลงลูกใคร ชวนพ่อมาถ่าย TikTok พอถ่าย TikTok ลงไปเพลงแรกก็ได้ผลตอบรับที่ดีก็เลยรู้สึกว่าไหนๆก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็เลยมาชวนพ่อทำโปรเจกต์นี้กันมาร้องเพลงคู่เป็นโฟล์กกันก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นอดัมแอนด์ซันนะตอนนี้ครับ
อาดามเมซัน
การจัดงานลงวัดก็มีความสำคัญทางศาสนา โยมญาติโยมก็จะได้เข้า มาใช้พื้นที่ในวัดเยาวชนก็จะได้มีพื้นที่แสดงความสามารถเพื่อจะได้ต่อยอดให้เขาได้มีความกล้าหาญเพิ่มขึ้น ในต่อไปแล้วก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์เป็นกระบอกเสียงให้กับเยาวชน ว่าพื้นที่ตรงนี้เปิดเวทีให้กับผู้ที่ต้องการแสดงความสามารถ ของตัวเองครับ
ไอ้นี้คิดว่านับว่าน่าจะเป็นพื้นที่แรกนะคะของประเทศเราเลยอะค่ะที่มีงานวัดที่ <laughs> มีดนตรีแล้วก็สร้างพื้นที่ให้เด็กอะค่ะคือจริงๆอะเด็กอะไม่จำเป็นว่าต้องเรียนรู้ในห้องเรียนหรือว่าโรงเรียนนะคะเด็กสามารถเรียนรู้ได้จากชุมชนหรือว่าที่วัดหรือโรงเรียนของเราแล้วก็เราก็พยายามติดตามแล้วก็จะบอกพี่ปาบอกว่าสิ่งที่พี่ทำอะค่ะมีความหมายแล้วก็ทำไปเลยเดี๋ยวเราจะคือเราทำงานด้านชุมชนหรือว่าสุขภาวะชุมชนอยู่แล้วแล้วก็เดี๋ยวถ้าเรามีโครงการนะคะเราก็จะชวนพี่ปามาร่วมกัน
ดา ดา ดาดา ดา ดาดา ดา ดา มา ให้เธอเป็น เช่นเพลงรักที่คอยส่องแสงนภาลงมา สอดส่องดวงตา
เป็นการฟังเพลงที่ เป็นสถานที่ที่มันไม่มี สารเสพติดเนาะ อาจจะได้ feel อีก feel หนึ่ง ที่ไม่เมา ก็เป็นอีก น่าจะเป็นเสน่ห์นะครับของงานนี้ ผมว่ามีเสน่ห์มาก อาจจะทำให้เข้าถึงบทเพลงได้ อีกรูปแบบหนึ่ง ผมว่า แล้วก็สถานที่แห่งนี้ทำให้ มีคนได้รู้จักผมเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็อบอุ่นฮะอบอุ่น แล้วก็ขอบคุณผู้จัด ทุกท่านนะฮะที่ มีส่วนร่วมในงานนี้นะครับหลงวัดครั้งนี้นะครับ
คุณค่าของแต่ละอย่าง อยู่ที่การให้ค่าของคน อย่างดอกไม้ข้างทางถนน ต่างมองจากคนที่ชอบเพราะว่าสวย
ก็สำหรับความประทับใจนะครับ ก็เป็นครั้งที่สองที่เดินทางมาที่นี่นะครับ ที่ ท่าศาลา นครศรีแล้วก็ได้มาเล่นที่วัดเลาะเป็นครั้งที่สองความประทับใจก็เป็นอย่างเดิมที่ผมเคยพูดไว้เมื่อ2 ปีที่แล้วคือเราประทับใจที่นี่ด้วยความที่มันมีน้อยเทศกาลงานดนตรีที่มันปลอดเหล้าปลอดแอลกอฮอล์แล้วก็ปลอดยาเสพติด ซึ่งที่นี่ถือเป็นจุดเด่นในเรื่องนี้ แล้วก็ผู้คนที่นี่ต้อนรับเราดีมากสิ่งที่ผมประทับใจมากที่สุดก็คือผู้คนนะครับ เพราะว่าที่วัดเลาะมันไม่ใช่สถานที่แล้วมันคือผู้คนมันคือวัฒนธรรมครับสำหรับสิ่งที่ผมได้มอบให้ก็คือเรื่องราวของผู้คนนะครับสู่ผู้คน ผมเดินทางไปทั่วประเทศขึ้นเหนือใต้ออกตก ผมได้นำเรื่องราวของพวกเขาเหล่านั้นมา ผมเป็นผู้มาส่งต่อซึ่งสิ่งที่เรียกว่าแรงบันดาลใจ สิ่งที่เรียกว่ากำลังใจ จริงๆ บทเพลงคือส่วนหนึ่งในการเดินทางของเราแต่สิ่งที่เราใส่มันลงไปคือความละเอียด คือแรงบันดาลใจคือความใส่ใจครับและวันนี้เราได้มอบให้ผู้คนที่นี่
นี้รักมันไม่ได้มีแค่เรื่องแย่ๆเราเหลือแค่สองคน ลองเปิดใจดูจะได้รู้ถึงความเป็นจริง ถ้ามัวแต่นิ่งต่างก็ชิงชังเธอจะฟังเสียงความรักได้หรือเปล่า อย่างน้ำแดงไม่ได้หวาน เป็นน้ำตาลต่างหากที่ทำให้มันหวาน
งั้นถ้าน้องๆอยากจะทำอะไร
และความรัก
เรามีความฝัน
ก็เช่นกัน
นะครับเรามี
เป็นความทรงจำต่างหาก
หนทาง
ที่มันดูแย่
ถ้าเรา
เธอก็แค่วางมันเอาไว้เรื่องราวใดๆ
หาจากตัวเองไม่ได้เราก็มองจากคนอื่น แล้วก็พัฒนาในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำ
ที่มันบั่นทอน แล้วเธอลองคิด
ออกมาทีละนิดทีละนิดนะครับ แล้ววันหนึ่งเราก็จะพบว่าอ๋อสิ่งที่เราเตรียมนิดอะ
ทบทวนถึงตอน ก่อนที่ความรักมันจะเกิด
สะสมมาเป็น การตกผลึกขององค์ความรู้อะไรบางอย่าง
ฉันแค่เป็นห่วงเพราะฉันรักฉันเลยอยากมาเตือนเธอแค่นั้น คิดดู